ไหนยังขึ้นยัง ขึ้นมาแล้วไอ้เหลืองใหญ่ น้าก็โดนไอ้เหลืองไอ้เก๋านู่นเก๋าลากมาลากมาเอื้อมมาใกล้มาใกล้เอื้อมเอามาใกล้เบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมายก
ระวังพันระวังพันระวังพันแค่เดียว
ได้แล้ว
วาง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 เลยวางวางเลย
วางวางวางทีละตัว น้าเขาสายหวานนะเขายิ้มอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวหลุดน้ำตุ่มไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวกดลงไปอย่างเดียว ออกไปยัง
มาแล้วมาแล้วโอ้ยนี่
ใหญ่นะ
ไอ้นี่วายสีขนเกาะสวิงเดี๋ยวเนี่ยเธอไปเธอไปเธอไป โทรศัพท์ก็มา
โทรศัพท์
อึบโอเค
อืมมีคน
ไอ้
อืม
เนี่ย
คล้ายๆที่ตีหนูได้อะ
ฮะ ไอ้ที่มันขึ้นเป็นฝูงมันไล่ไล่กิน
อืมตาบางเผื่อได้สีขนเบ็ดมาขาดกัน ตีหนูได้แล้วไปนี่เลยนะ
ครีมไปไหนไม่รู้ ครีม เดี๋ยวผมเอาของผมปลดเลย จับไม่ได้นะ ปลดมาเดี๋ยวสะบัดเบ็ดเข้าเนื้อแล้วโหยไม่อยากจะเล้า ไป
การทะเล
คันบอกไปเลยลอกตกหมึกนะครับคันหมึกนะครับ ไทยนี้นะครับ
โอ้โห
โค้ง
ปลาแดงกลายเป็นปลาเล็กไปเลย นะ ปลาสายแดงเลยกลายเป็นตัวเล็กไปเลย
ค่ะ
นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าปลาแดงใหญ่
แดงไซส์ครึ่งโลนั่นน่ะ
อุ้ยอ่ะ <laughs> ครึ่งโลเลยเหรอ ต้องเอาฝ่ามือวางด้วยเปล่า
เจอสี่คนใช้3 โลไป
เอาการตกหมึกมาตกปลา แล้วไอ้ปลาก็กินไม่ดูคันด้วยนะ ตายแล้ว ไม่เป็นไรปลาอะไรก็เอาเลี้ยงเป็นมาก่อนไหม ได้อยู่นะ
ได้ครับผมมาเลยเอาเลยครับผม
มา เอามา
ยังไงก็ได้
เลี้ยงเป็นก่อนไหมอันนี้ไม่ต้องเลี้ยงเป็นมันหรอกนะ
อ๋อไม่ได้เดี๋ยวไปลองล่างเขาอีกไง
เดี๋ยวเละ ขาปลาเก๋าเราก็อยู่ในนี่นี่เลี้ยงเป็นไว้ก่อนปั๊บ นี่สบาย กลับบ้านกินสดๆอันนี้มึงตาย ดูแว้นดิ นึกว่าเป็นปลาเอแว้น
เดี๋ยวนึกว่าแว้นเนี่ยมันเป็นพืชเลย
มันวิ่งจี๊ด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 
คุ้มแล้ว
<laughs> ยัง
คุ้มแล้วลอกคุ้มแล้วลอก
<laughs> เรากี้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 ไม่มั่นใจกว่าขาดไง
ไม่ต้องกลัวแล้วเลยถ้าเบี้ยงเจ๊ไงหมึก10 โลเอาอยู่เนี่ย
กี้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 แล้ว action เห็นคันเรื่อยๆไง <laughs> ตลกดีว่าคัน ไหนยังขึ้นยัง ขึ้นมาแล้วไอ้เหลืองใหญ่ น้าก็โดนไอ้เหลืองไอ้เก๋านู่นไอ้เก๋าเก๋าลากมาลากมาเอื้อมไม้ใกล้ไม้ใกล้เอื้อมเอาไม้ใกล้เบี่ยงมาเบี่ยงมาเบี่ยงมายก
ระวังพันระวังพันระวังพันแค่เดียว
ได้แล้ว
วาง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 ไปเลยวางไปเลย
วางวางวางทีละตัว น้าเขาสายหวานนะเขายิ้มอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวหลุดน้ำตุ่มไป
ติดนิดเดียวเอง
ได้ครับ หย่อนครับหย่อนหย่อนหย่อน นิดเดียวจริงๆนะ
อืม
นี่ไม่ออกแรงเลย
อืม
สะบัดหน่อยเดียวก็หลุดแล้วช้าไม่ได้ครับ ดีแล้วมันปอดมันทะลักอะนะเปิดห้องให้ผมหน่อย น้ำห้อง ไป ฟื้น พันกันเหรอ ฮะ
ตาเป็นขาไปอันนึง
รอบเบ็ดไป รอบเบ็ดไปตาหนึ่งอะ เหลือสองตา สองตามันหายเหรอ
สองตาหายไป
<laughs> ใจเย็นน่าดูเลยนี่แหละไอ้แวนนี่แหละ เมื่อกี้ลงห้องไปแล้วล่ะปลาเก๋า อ๋อ มาดูผลงานเราครับ ลงภูเขา พัดเอานี่ไปลอยสาย ปลาเก๋ามา แต่รวมๆ นี่ปลาเก๋า ปลาสาก ล่อเบ็ดตั้งหลายตา นะ ไปยกขึ้นยกขึ้น
เดี๋ยวจะไปวัดอีกอะ